สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูบีในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเรื่องใหม่กันค่ะ เอ๊ะภาพนี้ดูมืดมืดนักเรียนมองว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนมันคือเวลาตอนกลางคืน ในช่วงเวลากลางคืน นักเรียนเคยมองบนท้องฟ้าไหมคะว่าบนท้องฟ้านั้นมีอะไรอยู่บ้าง ถ้าหากนักเรียนเคยมอง นักเรียนจะมองเห็นเป็นกลุ่มจุดจุดจุดสีขาวมีแสงสว่าง นั่นก็คือดวงดาว และมีอีกหนึ่งอย่าง บางวันเห็นบางวันไม่เห็น นั่นก็คือดวงจันทร์ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้นักเรียนสงสัยกันไหมว่าทำไมบางวันมีพระจันทร์แล้วบางวันไม่มีพระจันทร์ล่ะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ เรื่องการขึ้นและตกของดวงจันทร์ นักเรียนเคยสังเกตกันไหมว่าพระจันทร์ขึ้นในทางทิศใดและตกในทางทิศใด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับดวงจันทร์กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือแบบจำลองนะคะเด็กๆ ลักษณะทรงกลมสีส้มขนาดใหญ่คือดวงอาทิตย์ ลักษณะทรงกลมสีฟ้าที่มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์นั่นก็คือโลกที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เลยค่ะนักเรียน และทรงกลมที่มีขนาดเล็กที่สุดในภาพนี้ก็คือดวงจันทร์ โลกจะหมุนรอบตัวเองและในขณะเดียวกันก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงจันทร์เป็นบริวารของโลก โดยดวงจันทร์จะหมุนรอบตัวเองและในขณะเดียวกันดวงจันทร์ก็จะโคจรรอบโลกไปด้วยค่ะ การหมุนรอบตัวเองของโลกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเมื่อมองจากขั้วโลกเหนือ มันทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นในทางทิศตะวันออก และตกในทางทิศตะวันตกหมุนเวียนเป็นรูปซ้ำๆค่ะ จากภาพนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเรายืนอยู่บนพื้นโลกดวงจันทร์จะโผล่ออกมาจากทิศตะวันออก และลับขอบฟ้าไปในทางทิศตะวันตกค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นดวงจันทร์เริ่มปรากฏบนท้องฟ้าในทิศทางเดียวกันทุกวัน แต่ตำแหน่งของดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ในทุกๆวันดวงจันทร์จะโผล่ขึ้นทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับดวงอาทิตย์ขึ้นค่ะ และตกในทิศทางตะวันตก เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์เช่นกันค่ะ ทีนี้นักเรียนสรุปได้ยังคะ เพราะเหตุใดเราจึงมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกในทิศทางตะวันตกคะ เป็นเพราะว่าการหมุนรอบตัวเองของโลก จากทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกในทิศทวนเข็มนาฬิกาทำให้มองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออก และตกในทิศทางตะวันตกค่ะ เมื่อนักเรียนฟังวิดีโอเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานวิทยาศาสตร์ใบงานที่หนึ่งเรื่องทิศทางการขึ้นและตกของดวงจันทร์ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และวาดภาพทิศทางการขึ้นและการตกของดวงจันทร์ค่ะ วันนี้พอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะนักเรียน